อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมว่าแฟนคลับเขานี่จะมีความรู้สึกเลยนะว่าตัวคุณทักษิณไม่ได้รับความเป็นธรรมตัวคุณทักษิณถูกกันแกล้งหรือเปล่ามันถาโถมเข้ามาตอนนี้มันชัดชัดเลยนี่นี่แหละมันจะเป็นพลังให้กับพักเพื่อไทยและคุณทักษิณใครต่อใครที่ประเมินกันว่าเขาจะต่ำนั่นอาจจะไม่ต่ำชีวิตของคนเนี่ยถ้าติดคุกนี่ต้องถือว่าต่ำสุดแล้วนะ หนักหนาสาหัสสากัรน,นะสาหรับคนระดับคุณทักษิณเออแปลกมากคดีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยอายการที่เขาตั้งคณะทํางานเขาก็มีความเห็นว่าจะไม่อุทธรจูจูจอุทธรตอนที่คุณทักษิณติดคุกอยู่นี่อีกเออมันเหมือนผีซ้ำด้ำพลอยยังไงไม่รู้จูจูสารดีกาพิ่ภาษาให้ชาระภาษีอีก หนึ่งมืนเจ็ดันฝู้านโอมันเหมือนกับสารพัดส,สารเพประดังประเดเข้ามาเลยชีวิตคนนี่สูงสุดวันนี้ต้องถือว่าคุณทักษิณต่ำสุดลูกน้องเก่าที่อยู่ด้วยกันมากลายเป็นฝ่ายตรงข้ามบางคนถึงกับทำตัวเป็นศัตรูเสอีกท,ทั้งทั้ที่เคยโค้งคำนับนายนายทุกคำวันนี้ กลับกลายเป็นศัตรูเป็นคู่แข่งกันทางการเมืองแต่ถ้าเรามองอีกมุมนึงนะคนถ้าไปติดคุกเนี่ยบางทีมันอาจจะได้ใช้ช่วงหนึ่งของวันเวลานั้นเนี่ยทบทวนเหตุการณ์ต่างๆตลอดจนบุคคลสถานการณ์รวมทั้งตัวเองด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็อาจจะมองได้ว่ามันเป็นผลดีแต่มันมีสิ่งที่คำถามที่คุณถามมาว่าเอาแล้วจะสู้หรือเปล่าแล้วจะเดินกันไปยังไง ทั้งตัวคุณทักษิณและก็พักเพื่อไทยซึ่งคนภายนอกบางคนก็บอกว่านี่มันตกต่ำที่สุดแล้วพักเพื่อไทยก็มีแต่จะเป็นพักขนาดกลางหรือขนาดเล็กมองกันไปถึงขนาดนั้นใครจะมองอย่างไรก็ช่างแต่ผมก็มีมุมมองอีกมุมหนึ่งผมว่าสถานการณ์นี้ถ้าคุณทักษิณไม่สู้ตายลูกเดียวแพ้สิโลลาบลาบคาบไปหมดเผลอๆจะถูกกินทั้งกระดาน ดังนั้นเมื่อมันถึงเวลานี้แล้วเป็นใครใครก็ต้องสู้เพราะถ้าไม่สู้มันแพ้ประตูเดียวแล้วถามว่าจะหนีหนีไปทำไมก็เคยหนีไปแล้วเกือบ20สปีมีอะไรดีขึ้นในที่สุดมันก็สู้ประเทศไทยไม่ได้เมื่อมาแล้วมันก็ต้องสู้และก็คงจะไม่หนีไปอีกอย่างแน่นอนและผมก็เชื่อว่าเขาต้องยืนหยัดต่อไป บนผืนแผ่นดินไทยและการสู้ครั้งนี้ไม่ได้สู้กับการปฏิวัติรัฐประหารแล้วก็ไม่ได้สู้กับปืนไม่ได้สู้กับทหารสู้กับใครครับสู้กับคุณอนุทินชาญวีรกูลและมีคุณเนวินอยู่ข้างหลังก็เป็นลูกน้องเก่าของคุณทักษิณทั้งนั้นอีกคนหนึ่งพักก้าธรรมคุณธรรมนัสก็ลูกน้องเก<ม>่าของตัวเอง หมาดหมาดนี่แหละครับเผลอๆอาจจะนั่งกินวายกันอยู่ทุกวันก็ได้กลับกลายมาเป็นฝ่ายตรงข้ามคู่แข่งทางการเมืองก็คู่ต่อสู้นี้เป็นคนที่คุณทักษิณรู้เช่นเห็นชาติรู้กําพืชรู้ความเป็นมาทั้งสิ้นบางคนคุณทักษิณอาจจะปลูกปั้นมาก็ได้คู่แข่งนี้ไม่ใช่พักประชาธิป,ปัตย์และคู่แข่งนี้ไม่ใช่สามปอเหมือนเกา่าก็มันเห็นอยู่อย่างนี้ไม่สู้ได้ยังไงและคนอย่างคุณทักษิณเนี่ย รู้อยู่แล้วว่าการที่จะทำให้ตัวเองชนะนั้นทำอย่างไรแล้วก็เคยทำมาได้ถึงขนาดว่าเป็นรัฐบาลพักเดียวมีคะแนนเสียงแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดและพ่ายแพ้ข่าวที่แล้วก็เป็นเรื่องที่ตัวเองคาดไม่ถึงรู้อยู่แล้วว่าไอ้ที่มันไม่ชนะมันเป็นเพราะอะไรประมาทเกินไปหรือเปล่าแปลว่า คนที่รู้ว่าทั้งแพ้และชนะนั้นก็คือตัวคุณทักษิณและพักเพื่อไทยเอามาดูถึงความพร้อมทางการเมืองมีพักไหนบ้างที่มีความพร้อมเหมือนคุณทักษิณคำว่าพร้อมเนี่ยคนในพักพร้อมไหมต้องถือว่าพร้อมมากกว่าพักการเมืองอื่นอย่างน้อยที่สุดมีอดีตอสที่อยู่ในพักเนี่ยร้อยกว่าคน เป็นต้นทุนเดิมของตัวเองอยู่แล้วพักอื่นมีสอสอถึงร้อยหรือเปล่าไม่มีเอาด้านเงินทองทรัพย์สินพร้อมกว่าคนอื่นไหมผมว่าพร้อมกว่าคนอื่นและคมมากกว่าคนอื่นแถมคุณทักษสินแม้ว่าชื่อเสียงเขาอาจจะจางหรือบางไปบ้าง<ม>เด็กรุ่นใหม่อาจจะยังไม่รู้จักแต่แฟนขับรุ่น5้าสิบขึ้นเนี่ยรู้จักคุณทักษินและก็ได้จากนโยบายของคุณทักษินเนี่ย พักตรงๆรง30บาทรักษาทุกโลกกองทุนหมู่บ้านอานะไรลดหนี้ต่างๆทั้งหมดเนี่ยมันยังตราตรึงอยู่ในความทรงจำของคนรุ่นนั้นๆรวมทั้งค่าราชการเนี่ยที่เติบโตมาในยุคนี้ก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงจากนโยบายของคุณทักษิณซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าพักเพื่อไทยโดยคุณทักษิณจะอย่างไรก็แล้วแต่แฟนขับเหล่านี้ ยังมีอยู่แต่พักภูมิใจไทยและพักกล้าทำรรเนี่ยเขาไม่มีแฟนคลับเหมือนกับคุณทักษินมีเรียกว่าต้นทุนของพักเพื่อไทยเนี่ยเอาลำพังฐานเดิมนี่ก็เป็นตัวตั้งได้แล้วและถ้าสามารถสร้างฐานคนรุ่นใหม่ๆและสอสอในพื้นที่ใหม่ได้ขึ้นมา สร้างนโยบายดีๆขึ้นมาเหมือนสมัยที่คุณทักษิณเนี่ยตั้งพรรคไทยรักไทยครั้งแรกด้วยนโยบายดีการหาเสียงดีการดำเนินการดีและทีมงานที่เข้มแข็งเนี่ยผมว่ามันก็สามารถจะเสริมแล้วก็เติมให้ได้เป็นร้อยขึ้นแน่นอนครับทั้งหมดเนี่ยมันจะโตและมันจะเข้มแข็งมันจะได้เสียงมากเนี่ยมันอยู่ที่ผู้นำ และทีมงานที่เข้มแข็งถ้าได้ผู้นำดีทีมงานดีผมเชื่อว่ามันไปได้เรื่องที่มันเกิดขึ้นกับคุณทักษิณทั้งหมดเนี่ยมันทำให้สถานการณ์ของพักเพื่อไทยคนในพักและองคคาพยพต่างๆทั้งในพักเนี่ยจะต้องกลับมาทบทวนกันให้ดีมาเจอสถานการณ์แบบนี้ยังจะต้องทำกันแบบเก่าๆเ,เหมือนที่เป็นหรือเปล่ามุงคนนูน้น กลุ่มนั้นกลุ่มนี้แล้วก็ไม่สนใจซึ่งกันและกันเวลามีอำนาจแล้วก็แบ่งพักแบ่งพวกไม่สนใจคนที่ไม่ได้เป็นสอสอไม่ได้สนใจกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เท่าที่รู้เนี่ยมันแตกกระสานซ่านเซนทำให้พักเนี่ยไม่เป็นเอกภาพสถานการณ์นี้แหละทั้งคุณทักษิณและพัก รวมทั้งครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยจะต้องกลับมาทบทวนตัวเองอันดับแรกต้องดูคนทุกกลุ่มทุกหมู่ทุกเหล่าในพักให้เข้มแข็งให้เหนียวแน่นรักกันให้มากขึ้นช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้มากขึ้นที่สำคัญใกล้ชิดกันให้มากขึ้นนึกเสมือนหนึ่งว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันอย่าเหมือนตอนที่มีตำแหน่งตอนที่มีอำนาจ ปล่อยให้กระจัดกระจายกันไปคนละทิศคนละทางและอีกประการหนึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เลือดที่ไหลออกนะเอาละใครจะไปก็ไปใครจะอยู่ก็อ,อยู่และใครยังเหนียวแน่นอยู่กับพักเพื่อไทยในสถานการณ์นี้นั่นแหละถือว่าเป็นคนที่ใช่แม้จะได้ไม่มากแม้จะมีจำนวนน้อยแต่เป็นคนที่มี คุณภาพดีกว่าจำนวนมากแล้วมีปัญหาเหมือนที่เคยมีมาแล้วพักเพื่อไทยต้องมีการสรุปบทเรียนในสถานการณ์ที่รุ่งเรืองในสถานการณ์ที่มีอำนาจนั้นเป็นอย่างไรและในสถานการณ์นี้ที่ใครตะใครมองว่าตกต่ำสุดๆขนาดผู้นําจิตวิญ,ญญาณต้องติดคุกติดตรางทั้งหมดเหล่านี้ทั้งคุณทักษิณและพักเพื่อไทยต้องรวมกัน เป็นหนึ่งเดียวสู้ยืนหยัดทั้งหมดไม่ใช่ตัวคุณทักษินและไม่ใช่พักเพื่อไทยแต่เพื่อความเป็นธรรมเพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างที่คุณทักษินเคยทำมาแล้วในอดีตดังนั้นสถานการณ์นี้จึงเป็นสถานการณ์ที่สำคัญที่คุณทักษินและพักเพื่อไทยจะได้เห็นของจริงแห่งชีวิต และที่แล้วมานั้นจะได้รู้เลยว่าไอ้คนที่ห้อมลอ้อมคนที่มาแห่แหนอยู่นั้นมันของปลอมหรือของจริงผมว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณทักษิณในวันนี้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมว่าแฟนคลับเขา <c oughs> จะมีความรู้สึกเลยนะว่าตัวคุณทักษิณไม่ได้รับความเป็นธรรมตัวคุณทักษิณถูกกันแกล้งหรือเปล่ามันถาโถมเข้ามาตอนนี้มันชัดๆเลยนี่นี่แหละ มันจะเป็นพลังให้กับพักเพื่อไทยและคุณทักษิณใครต่อใครที่ประเมินกันว่าเขาจะต่ำนั้นอาจจะไม่ตม่ำเพราะแรงผักดันที่เกิดขึ้นกับคุณทักษิณมันจะแปลงความสงสารความเห็นใจเป็นคะแนนให้กับพักเพื่อไทยอาจจะเป็นสิ่งที่พิกาันาทางการเมืองให้พักเพื่อไทยได้คะแนนมาในลำดับต้นๆก็เป็นไปได้